สุขสันต์วันเกิดน้องเพรค่ะ คลิปนี้แอดปากอวยพรน้องเพรนะคะ เนื่องด้วย 26 สิงหาคมค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันเกิดน้องเพรนะคะ คือ4ทุ่มไทยเนี่ยก็เข้าเที่ยงคืนของเกาหลีใต้ด้วยเนาะเพราะว่าห่างกัน 2 ชั่วโมงค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีโพสต์ออกมาสุขสันต์วันเกิดน้องแพร น้องแพรเกิดปีนี้ 19 ปีแล้วนะคะ ขอให้น้องแพรมีความสุขมากๆ และก็เป็นปีต่อๆไปของหนูที่บอกเลยว่าขอให้ปังๆดัง ๆ ในทุกๆทางเลยนะคะแม่ๆแฟนคลับเนี่ยรอ support น้องแพรเสมอ หญิงแพรขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ทุกย่างก้าวของชีวิตเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะเรียกได้ว่าหนูเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ของคนไทยเลยนะคะ น้องแพรและ member คนแรกเลยนะคะ ที่มาอวยพรน้องแพรนั่นก็คือน้องรุกาค่ะอุ้ยรูปภาของเราน่ารักมากมาย มาสุขสันต์วันเกิดน้องแพรนะคะ ด้วยรูปภาพถ่ายคู่กันสุดน่ารักสุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องแพรขอให้มีความสุขมากๆค่ะแม่ๆไปร่วมอวยพรน้องแพรได้นะคะ โดยการติดแท็ก Happy Birthday และก็น้องแพรภริตาของเราค่ะ
Birthday, happy birthday. In this moment now, capture it, remember it. 'Cause I happy birthday to you. To know how it gets better than this. You take my hand. Happy birthday.